ไปนะ
อยากให้คุณอาพูดถึงงานนิทรรศการวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ
ครับพูดได้เลยครับ
ครับ ครับสำหรับงานวันนี้นะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่าน 70 พรรษานะครับขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ วันนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดนิทรรศการสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะเข้ามาชมนิทรรศการในวันนี้นะครับก็บรรยากาศของเราน่าอบอุ่นเหลือเกินนะครับก็ถือว่าทุกคนมีความสุขนะครับที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับได้ส่ง กำลังใจนะครับและอวยพรถึงพระองค์ท่านในการเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาของพระองค์ครับ
อย่างเวลาคุณอาถวายงานต่อหน้าพระพักตร์เป็นยังไงบ้างครับผม
ฮะ
เวลาคุณอาถวายงานต่อหน้าพระพักตร์ท่านเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ครับ ทุกครั้งที่กับผมได้มีโอกาสได้ถวายงานหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านท่านก็ ทรง ยิ้ม จนยิ้มให้กำลังใจนะครับอันนี้ผมก็ อย่างสมมติเพลงที่ผมร้องเพลงรักของพระองค์ท่านที่ทรงพระนิพนธ์เนี่ยผมก็มาร้องทุกที่นะครับที่วันนี้ก็มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้นะครับสำหรับต่อหน้าประชาชนแล้วก็ส่งใจถึงพระองค์ท่านด้วยนะครับด้วยความ ได้ความ เคารพสักการะกับพระองค์ท่านนะครับและทรงเป็นกำลังใจของถึงพระองค์ท่านด้วยครับ
หนึ่งคุณอาเป็นศิลปินอยู่ในลูกกรุงลูกทุ่งมาแล้วท่านก็ได้โอบอุ้มวงการนี้มารู้สึกไงบ้างครับผม
ท่านทรงเป็นกำลังใจกับศิลปินทุกแขนงนะครับพระองค์ท่านทรงมีความสุขรักทางด้านศิลปะนะครับเพราะฉะนั้น ทุกแขนงต่างๆที่พระองค์ทรงเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกแห่งชาติทุกๆคนเนี่ยก็เป็นกำลังใจพวกเราได้มีชีวิตที่มีความสุขมีความสมบูรณ์มีความอบอุ่นมีความพอเพียง
อย่างท่านทรงตัดให้กำลังใจยังไงบ้างครับเวลาแบบเราโชว์ต่อหน้าพระพักตร์เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ท่านก็ร้องเพลงเพราะ
อืม ก็คือเป็นคำที่จะตัดตลอดเวลา อืม อยากให้ฝากเชิญชวนคนมาชื่นชมงานนิทรรศการครับ
ครับอยากเรียนประชาชนนะครับที่ ขณะนี้เราอยู่ที่ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับถนนรัชดาภิเษก ท่านจะเข้ามาชมนิทรรศการได้นะครับในการเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาของพระองค์ท่านนะครับเชิญเข้ามาชมนิทรรศการจะมีสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างมาเลยนะครับที่ศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยเรามีนิทรรศการอยู่หลายวันนะครับท่านสะดวกวันไหนก็เชิญเข้ามาชมนิทรรศการได้ครับ
ขอบคุณอาขอพูดถึงการสูญเสียของอาไพโรจน์
ได้
เราทราบข่าวตอนไหนครับผม
ครับผมทราบข่าวของเอ๋เนี่ยเมื่อวานนี้ซึ่ง ผมก็ได้ถ่ายรูป กันบ่อยครั้ง ไปงานกันบ่อยครั้งซึ่งเขาไม่มีอาการใดๆที่บ่งบอกว่าเขาไม่สบายหรืออะไรเลยเพราะว่าทุกครั้งที่มาพบกันเขาจะ ก็มีความสุขนะครับได้พูดได้คุยหัวเราะนะครับหัวเราะมีความสุขมาก เขาจะคอยเตือนเพื่อนๆพี่ๆเสมอว่าเรื่องโภชนาการนี่สำคัญนะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับเขามีหนังสือที่เขาจะแจกเพื่อนๆนะครับว่า ควรจะกินอะไรไม่กินอะไรนะกินอะไรไม่กินอะไรนะแล้วก็พูดย้ำอยู่เสมอเขาห่วงเรื่องสุขภาพมากนะครับ ซึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยเขามีโรค หัวใจอยู่แล้วแต่ว่าโรคหัวใจเนี่ยมันเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดที่ สิ่งเหล่านี้มาทำให้เขาได้จากพวกเราไปผมมีความรักกับเขา มายาวนานนะครับตั้งแต่สมัยก่อนที่เขาจะเล่นเรื่องวัยอลวนอีกนะครับซึ่ง อันนี้ก็ เป็นความ เสียใจมากๆนะครับที่เขาไม่ควรจากไปก่อนวัยอันควรนี้นะครับเพิ่ง72 ปีเองนะครับก็อยากจะ ให้ จิตวิญญาณของเขานั้นจงไปสู่ ภพหน้าที่มีความสุขนะครับสัมปรายภพ ผมเองก็เสียใจแต่วันนี้ผมจะไปรดน้ำศพเขาที่วัดมงกุฎนะครับช่วง 4 โมงเย็นวันนี้
อืม
นะครับเพราะด้วยความผูกพันทุกครั้งเขาก็จะเรียกผมว่าพี่ต๋อยพี่ต๋อยเขาจะเรียกคำนี้ทุกครั้งนะครับ
อืม
ซึ่งเราสนิทเหมือนพี่น้องกัน
อืม
พี่น้องกัน เสียใจครับเสียใจมากครับ
อย่างภาพเวลาพูดถึง อาเอ๋เนี่ยภาพจำของอาคืออะไรครับผม
ก็วัยอลวนเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาพีคที่สุดนะครับสุขาอยู่หนใดเนี่ยเป็นพีคที่สุดระหว่างเขาเอ๋กับลลนาเนี่ยก็เป็น พระเอกนางเอกคู่ขวัญในยุคนั้นนะซึ่งเป็นหมายถึงว่าหลังจากยุคของพี่สมบัติเมธานีหรือว่าพระเอกในรุ่นพี่ก่อนเนี่ยรุ่นเขานี่เป็นวัยรุ่นที่แบบได้รับความนิยมสูงสุดในยุค 70 เนี่ยนะครับ ก็ ไพโรจน์สังวริบุตรหรือเอ๋นะครับจิ๋มลลนาเนี่ยนะครับ เขา สุดยอดช่วงนั้นจริงๆนะครับเป็นยุคช่วงนั้นจริงๆแต่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจนะครับ
ครับตอนที่
แสดงว่าการจากไปครั้งนี้ก็คือไม่ได้มีสัญญาณบ่งบอกว่า เพราะว่าปกติคืออาจะเป็นคนแข็งแรงมาโดยตลอด
เขาไม่มีอาการใดๆเลยแต่วันนั้นเห็นบอกว่าทานข้าวเสร็จแล้วเขาบอกแน่นหน้าอกนะครับแน่นอกคือ
อ๋อ
ที่ฟังในรายงานก็คือหัวใจเขาขาดเลือด
เออ
หัวใจขาดเลือดมาประมาณ4 นาทีเนี่ยมันก็ร่างกายเขารับไม่ได้แล้วนะครับคือทำ กายภาพอยู่ที่โรงพยาบาลก็เขาก็สิ้นแล้ว
เออ
นะครับอันนี้ก็น่าเสียใจจริงๆ
ล่าสุดที่คุณอาเจอนานหรือยังอะครับหรือว่าเป็นเดือน
ว่าประมาณเดือนที่แล้วนะครับประมาณเดือนเราเจอกันบ่อยทุกเดือนนะครับเราจะมีงานแล้วก็มาเขาจะแต่งตัวเก๋ไก๋มาทุกครั้งนะครับแล้ว
อ๋อเดือนที่แล้วเอง ครับ
สีสันเป็นยังไงสีสัน
ผม สีสัน เก๋ไก๋ผมเผ้าเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
เออเออ
คือดูไม่เหมือนคนป่วยเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนเลยเขาเป็นคนเข้มนะครับเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็จะขึ้นมาก
อืม
เขาถ่ายรูปขึ้นมากแล้วครับคือหน้าเขาคม
เออ
แล้วก็ไม่อ้วนไม่อะไรแต่ปกติเลยหน้าตา เขาดีมากครับคงทนแล้วก็จะเดินจะเหินจะพูดจะจาเนี่ยไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นเลยนี่ถือเป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆผมก็ หนึ่งในคนที่เสียใจกับการจากไปของน้องเอครับ
แต่เขาบอกว่าอาเอ๋เป็นคนที่แต่งตัวเฟี้ยวแต่ว่าแต่งตัวแบบว่า
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่แต่งตามอายุแต่งแบบโกงอายุ
<laughs> เขาเวลาเข้ามานี่ก็จะมีชุดเสื้อผ้าที่แบบดูเก๋ไก๋นะครับจะเป็นแบบ โอเวอร์โค้ทที่สวยๆมีผ้าพันคอเก๋ๆสูทสีต่างๆซึ่งแบบมันไม่ธรรมดา
สีสัน เอ่อ อืม
เขาไม่ธรรมดาครับบอกได้เลย
อืม
แล้วก็เขาเก๋ไก๋แล้วมันมีแววของ คนที่เป็นอย่างนั้นได้มันก็มีไม่มากนะ
อืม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 
อันนี้ต้องยอมรับว่าเขาเป็นตัวตัวเองมากเลยแล้วดูเก๋ไก๋ทุกครั้ง
อ่า
ครับ
ก็คือไม่ตกเทรนด์ไม่ตก
ไม่มีตกเทรนนะครับ
เออ อย่างวันนี้อาจะไปรดน้ำศพจะไปบอกลายังไงบ้างครับ
ผมจะไป4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นก็อยากให้เขาไปสู่สุคตินะครับในสัมปรายภพในเบื้องหน้าภพหน้านะครับยังไงก็ เขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งสนิทกันมากก็จะเป็นกำลังใจให้เขานะเพราะว่าคนรักเขามากนะครับพี่ๆน้องๆเนี่ยเขารักเอมากเลยนะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณอาอินเสิร์ต
ครับ